วันนี้เราจะมาแจกรหัสครับ ก็มี หลายรหัสนะครับ รหัสที่ผมเลิกเล่นไปแล้วก็มีเยอะครับ แต่ว่าวันนี้ครอบครัวผมเขาไม่ค่อยอยู่บ้านกันครับ เขาอยู่ข้างบนบ้านกันครับ มีผมอยู่ที่ใต้คนเดียวครับ ก่อนอื่นเราก็จะมา เข้า ที่ปรับแต่งรูปภาพก่อนนะครับ ของผมก็ แต่งรูปภาพครับ ของผมก็เป็นรูปนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แต่ว่าเรา มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รหัสนะครับ เข้าไปที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ช่างมันเลยครับ ไม่เป็นไรครับ ก็หิมะตกครับ จริงๆไหมล่ะครับ แต่ว่า มา
ทำอะไรให้มันเสียฟอร์ม
เราก็มา ขอบคุณครับ ครับ ครับ
ทำอะไร
ขอบคุณครับ
ทำตานี่นะ